โอเคนะโอเคนะโอเคนะ
ใช่โอเคเออ
ไอ้ถึงยังถึงยังพอนะโอ้ขอบคุณมากครับ
เออถึงแล้วถึงแล้วโอเค ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Friday
Healthy Friday
ได้เวลาออกกำลังกายแล้วครับวันนี้นะครับผมเดินออกกำลังกายเพื่อเตรียมตัวเจอคุณผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะคุยถึงเรื่องของการเดินนั่นเอง
เดินอือฮึ
หลายๆคนมักจะมองข้ามการเดินเพราะว่านึกถึงการออกกำลังกายก็จะวิ่ง
ใช่ ใช่ใช่อะไรที่มันเหนื่อย
ก็จะแบบปั่นจักรยาน
อ่า
ก็จะทำ activity อื่นๆ
ใช่
ทำไมเราถึงมองข้ามการเดินครับ
อาจจะเพราะมันใกล้ตัวใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่เราเราก็เดินในชีวิตประจำวันเราก็เดินอยู่แล้ว
เดินทำงานออฟฟิศเดินลงมาบันได
อ่าฮะเดินขึ้นบันไดเออ
ไปกินข้าวเดินกลับออฟฟิศ
เสร็จ เสร็จแล้วเราต้องมาตอนเย็นต้องมาออกกำลังกายเดินอีกเหรอคนก็เลยคิดแบบนั้นนะฮะ
เออเออเออถ้าเกิดเราจัดเวลาในการเดินมันส่งผลอย่างไรกับร่างกายบ้างครับ
ครับ อันแรกเลยนะครับคงเป็นเรื่องของตัวหัวใจมันมีการทำงานต่อเนื่องเพราะงั้นระบบหัวใจระบบไหลเวียนต้องดีขึ้นนะครับ
แสดงว่าการเดินไม่ใช่อยู่ๆเราเดินไปซื้อของที่ออฟฟิศ
อืม
แล้วก็ลงมาแล้วก็กลับออฟฟิศคือไม่ใช่
ไม่ใช่
เราจัดเวลา
ต้องต่อเนื่อง
ระยะเวลาหนึ่ง
ต้องต้องระดับหนึ่ง
สามสิบนาทีมันขึ้นไปอ่า
ใช่ก็อ่าอย่างอย่างถ้าเริ่มต้นเนี่ยอาจจะสิบห้ายี่สิบนาทีก็ได้ละเริ่มต้นใหม่ๆนะครับครับครับ
อืมอืมอืมพี่ต้นครับ แต่ว่าผมมีโจทย์เพิ่มเติม
ครับ
คือปกติแล้วผมเดินอยู่แล้วผมจัดเวลาเดินอยู่แล้วแต่ผมอยากแบบคือเดินเนี่ยมันจะได้
อืม
lower ใช่ไหมครับ
เน้นส่วนล่างเน้นส่วนล่างอ่า
lower body ก็คือ ครึ่งตัวล่าง
ครับ
ผมอยากได้ครึ่งตัวบนด้วยปกติเราเดินเราจะเดินแบบนี้พี่มันมันไม่มีอะไรอะมันนึกถึงก็แกว่งอย่างมากก็แกว่งแขนหรือไม่ก็แกว่งแขนเร็วแต่ผมอยากได้อะไรที่มันมากกว่า
อ่า ใช่
upper body อย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่จัดให้ได้ไหมครับเดี๋ยว
ทำไมไม่ได้อ่ะทำไมไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว แต่ผมจะไม่เดินคนเดียวคุณผู้ชมครับ
ครับ
ผมจะเดินพร้อมกับอาสาสมัครของเราซึ่งนิยมในการเดินมากๆเลย
ครับ
ไปพบกับเธอเลยครับ และนี่คืออาสาสมัครของเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณอัดนะครับปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ สี่สิบสอง ค่ะ
อาชีพอะไรครับ
เอ่อทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
เขาก็บอกว่าคุณอัดเนี่ยออกกำลังกายนี่คือเดินเป็นอาชีพเลย
อือหือ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนชอบเดิน เพราะว่าการเดินเป็นการการออกกำลังกายที่ง่ายใช่ไหมแล้วเคยวิ่ง
อือหือ
แล้วปรากฏว่า
วิ่งไม่ทันเขาวิ่งไม่ทันเขา
วิ่ง วิ่งไม่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณต้น
คือหายใจไม่ทัน อาจารย์คะ
โอเค
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ใช่หายใจไม่ทัน
มันเหนื่อยอ่าฮะ
เขา
นะคะ แล้วโดยส่วนตัวเองเนี่ยอาจก็จะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าอยู่ด้วยอาจก็เลยเลี่ยงมามาเดินซะมากกว่า
อ่าฮะ ถามคุณอ่านก่อนว่าถ้าเกิดดีไหมครับถ้าเกิดเราเดินได้ช่วงล่างขากระชับขึ้น
ค่ะ
เราจะได้ช่วงบนด้วยดีไหม
ดีค่ะ เพราะปกติอาจก็จะเดินไปเดินเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยธรรมดา
อ่า ลักษณะเหมือนใหม่เจริญบุระ เดินเลื่อยเปื่อย
มีจุดหมายค่ะมีจุดหมายค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันคนรุ่นเดียวกันมาเจอกัน
ถึงว่าดิเพลงนี้ไม่คุ้นเลยถึงว่าดิเพลงนี้ไม่คุ้นเลย
เรา เราอะแก่สุดเลยอะ เราอะแก่สุดเลยคนนู้นอะ
นะคะอาจารย์ค่ะค่ะ
โอเคนะเพราะฉะนั้นเราเริ่มเดินกันเลย การเดินครับพี่ต้นครับเราจะเริ่มต้นจากเบสิกอย่างไรดีครับ
อ่าทีนี้อ่าโดยโดยหลักมันก็คือในเรื่องของการเท้าเท้าในเรื่องการวางใช่ไหมเราดูจากเท้าก่อนใช่ไหมเวลาที่ที่เราเดินใช่ไหมส่วนใหญ่มันก็เดิน
วางเท้า ให้สุดสุดตึง
อ่าสุดปุ๊บส้นเท้าลงถ่ายน้ำหนัก เท้าวางก้าวปุ๊บข้างหนึ่งก็คือส้นลงขึ้นใช่ส้นเท้ามาใช่ไหมก้าวแล้วก็ไล่เดินนะครับ
ก็เดินส้นเท้าอ่า อ่า
ทีนี้อันนั้นนั่นคือในเรื่องของการเดินพอเวลาเดินเนี่ยส่วนใหญ่เราเรามักจะมองแค่เท้าใช่ไหมว่าเออเราเดินแต่ถ้าเรามองจริงมันหมดเลยนะครับมันมีการเรื่องของถ่ายเข่าสะโพกทุกครั้งที่เราก้าวเนี่ยมันมีการของบิดบิดสะโพกเหยียดดึงสะโพกไปใช่ไหมก้าวเหยียดดึงสะโพกไปนะงั้นสะโพก
ครับ เออเออเออ
ดูเหมือนก็ตรงๆแต่สะโพกมีการบิดตลอดขวาซ้ายบิดตลอด
เออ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 
ยิ่งถ้าคนที่มีสะโพกเราจะเห็นเลยว่าไอ้สะโพกเขายักคิ้วไปยักคิ้วมานะเรื่องแบบยักคิ้วไปยักคิ้วมา
แต่เวลาคุณอ่านเขาเดินเขาเดินอย่างนี้นะครับ
ค่ะ <laughs> โดยนาฏ
เฮ้ย
พี่บวยอะ
อะไรคะอ้าวทีนี้นั่น
แล้วไปเดินกัน
อ่า
คือการเดินอย่างถูกวิธีแ
ใช่
ค่ะ
ต่ที่เราจะเพิ่มเติมอย่างไรดีครับให้ทำงานมากขึ้นในเรื่องส่วนบน
อ่าเพิ่ม เราก็ต้องพยายามต้องใช้ส่วนนี้ให้มากขึ้นพยายามฟิกส่วนของแกนลำตัวให้มากขึ้นเพราะงั้นเราก็จะมีการงอศอกขึ้นมาให้เป็นฉากนะทุกครั้งเราก็มีการดึงมันก็เหมือนกับช่วยช่วยพยุงประคองยึดเราไว้อะว่าเฮ้ยฉันต้องใช้ละ
อ่า
พอมางี้ปุ๊บ
อันนี้จะได้กล้ามเนื้อส่วนไหนครับ
โอ้ถ้าไล่มาถ้าเรางอมาก็ตั้งแต่แขนละนะครับแล้วทุกครั้งที่เราดึงผ่านเนี่ยถ้าไปด้านหน้าก็มีทั้งอกทั้งไหล่ดึงผ่านก็เป็นหลังลำตัวมีการบิดนะเนี่ยเราดึงเอาแค่เราแค่แค่เราเราลองยืนแค่นี้นะครับแค่แกว่งธรรมดา
อ๋อ อ๋อ
นะบิดเรารู้สึกว่าลำตัวเรามีการทำทำงานไหม
โอ้มีมีมีแค่นี้มี
ใช่แล้วเราลองดึงศอกไปข้างหลังให้มากขึ้นหลังทำงานไหม
อย่างนี้ก็คือถ้า ช่วยแกว่งแขนเนี่ยอาจารย์คนที่มีเนื้อข้างหลัง
ใช่ มันก็ทำให้กระชับขึ้นเพราะว่ากล้ามเนื้อมีการทำงานมากขึ้นใช่ไหมหรือบางทีตัวหน้าท้องเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหฉันต้องไปเล่นซิทอัพซิทอัพจริงๆแล้วพอคุณเดินถ้าคุณพยายามใช้ให้มันถูกมันก็มีการใช้ของตัวพวกนี้อยู่แล้ว
อ่า
โอเคคุณยิ่งไปเพิ่มเรื่องของการซิทอัพทำ crunch อะไรต่างๆมันก็ยิ่งดีขึ้นใหญ่เลย
ถ้าอย่างนั้นเราถอยเดินยาวๆให้ดูหน่อยได้ไหมครับอ่ะพี่ต้นเชิญครับ
อ่าได้ครับมา มาคราวนี้เรามาเริ่มนะครับเท้านะครับก็เหมือนปกติเราเดินปกติเราเพิ่มแค่ส่วนของแขนเราลองงอศอกขึ้นมานะครับ
กำกำมือหรือแบมือครับ
ใช่ อ่าจะกำหรือจะแบก็ได้แต่พยายามไม่เก่งนะปล่อยตามสบายนะปล่อยตามสบายนะครับ
โอเค หลวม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 โอเคไป
อ่ากำหลวมๆอ่าพร้อมนะครับก้าวไปนะครับเดินตัวตรงหน้ามองตรงนะครับก้าวใช่ไหมครับก้าวนะครับก้าว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้าว
มันทำงานมากกว่าเดิมจริงนะ
ใช่
มันมากกว่าเดิม
เพราะส่วนบนมันเริ่มใช้งานขึ้นแล้วไง
แค่ละ
ใช่
เมื่อกี้เราได้กล้ามเนื้อส่วนไหนครับที่เราเดินท่านี้
อ่าส่วนส่วนใหญ่ไอ้ตัวตัวนี้ก็คือโดยหลักเลยนะครับมันก็จะใช้เป็นภาพรวมนะครับเวลาที่เราดึงไปเนี่ยมันจะเป็นหลัง
อ๋อ อกหลังไหล่รวมอยู่แล้ว
เวลาเหยียดอ่าใช่แต่คราวนี้เราจะจะลองมาดูว่าเราจะเน้นในแต่ละส่วนดูว่าเราจะเน้นได้ไงอ่าถ้าอก
อยากเน้นอกก่อน อ่า
นะครับอกนี่ง่ายๆเราเราใช้เดินนะครับปกติเราเดินอย่างนี้ใช่ไหมครับเราแกว่งแขนเราลองมาใช้เป็นลักษณะเนี่ยเราเดินนะครับเหมือนเราตบมือนะครับ
เฮ้ยนี่ใช้อกจริง
ตบนะครับไล่นะครับแล้วเดินย่ำด้วยนะครับมันดูเหมือนง่ายนะแต่
เออเออเออ
ค่ะ
อันนี้ได้ฝึกเรื่องระบบประสาทด้วยเพราะบางคนพอเดินด้วยมือด้วยเฮ้ยฉันไปไม่ถูกเลยใช่ไหมบางคนบางคนนะครับเราให้ย่ำด้วย
ใช่ใช่
ตบมือด้วยเฮ้ยตกลงให้ไปไงเออเดินฉันเดินได้นะแต่มาด้วยทั้งมือด้วย
ต้องกางให้กว้างใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่นะครับเหยียดไปนะครับเหยียดศอกตามกว่าไหล่นิดนึง
เฮ้ยมันได้อกจริงได้อกจริงเ
นะครับไล่มานะครับ
ค่ะ
พราะเราตึงเงี้ยเราคือเราอยู่ที่ว่าเรา
ได้นะครับไล่เดิน
ค่ะ
เก่งด้วยเออ
ใช่
นอกจากเดินปกติแล้วเราออกกำลังกาย
ใช่เราเรา
ส่วนบน
อืม
พัฒนาสมองด้วย
ใช่เพราะว่าในสิ่งที่เราบางอย่างเราไม่คุ้นเคยแต่เรายังยังใช้กล้ามเนื้อ
อ๋อ
ตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วยใช่ไหมถ้าเราเหมือนกับว่าเราเสียเวลาแล้วเรื่องการเดินแล้วเอ้ยแต่เราอยากได้ส่วนบนด้วยเราก็เพิ่มเติมได้แทนที่เราจะมาเดินอย่างนี้
อ่า ทำอย่างนี้ประมาณกี่นาทีครับ
ถ้าใหม่ๆใช่ไหมครับเราก็อาจจะสี่นาทีใช่ไหมสักสี่นาที
สี่นาทีแบบนี้
สี่นาทีเดินอย่างนี้
อ๋อ
อ่า
อีกหนึ่งนาทีมาทำนี่
หนึ่งนาทีผัด
สี่นาทีมา
อ่า
หนึ่งนาทีมาทำนี้หรือเราจะสลับกับท่าที่เราจะต้องการที่จะทำท่าอื่นก็ได้
สลับกันไป
อ๋
อ๋
สักประมาณสี่นาที
อ
อ
เดินปกติอีกหนึ่งนาทีทำลักษณะของท่าพวกบริ
โอเคมันได้จริงเลยครับพี่ต้นแต่ถ้าเกิดผมมีโจทย์เพิ่มเติมคือ
ครับ
ถ้าผมมีขวดน้ำด้วยไหนๆเราเดินน่ะเราต้องมีขวดน้ำกินอยู่แล้วแต่
อ่าฮะ
เออใช่
ที่จะซื้อขวดเดียวเราซื้อสองขวดเลยแทนดัมเบลได้ไหม
ถ้าโดยปกติว่าจะเห็นว่าบางทีบางกิจกรรมเนี่ยมันมีการใช้ใช้อุปกรณ์เข้ามาออกกำลังกายใช่ไหมแต่ถ้าเราสังเกตในการใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ย เราต่อเนื่องยี่สิบนาทีสามสิบนาทีเราจะไม่เป็นท่าเดิมตลอดยี่สิบนาทีแต่ถ้าถามว่าบ๊วยเอามาเดินเดินเอาอย่างน้อยยี่สิบนาทีแล้วบ๊วยต้องถือเนี่ย
อ๋อ
คือโอกาสในเรื่องความเสี่ยงเรื่องการเกิดการบาดเจ็บเพราะเหมือนกับมันซ้ำอยู่กับ
อ๋อ
ในเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแล้วเราไปอยู่ในท่าเดิม
อืม
โอ้โอ้
ซึ่งถามว่าถ้าอย่างนั้นปุ๊บบ๊วยสู้ฝากไว้นะครับแกว่งแขนออกแรงแกว่งแขนจะดีกว่าเพราะมันเป็นธรรมชาติไงน้ำหนักมันไม่มากเกินไปที่ไปได้
บางคนมาถือดัมเบลเล็กๆก็ไม่
ใช่
ค่ะ
ควรเหมือนกัน
ใช่อย่างอย่างที่บอกอะว่า
ครับผม
ถ้าเกิดโอเคยี่สิบนาทีนะพี่ทำปุ๊บไล่เดินไปอีกพี่เดินไปอย่างเงี้ยได้ตลอดอย่างเงี้ยโอเคเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนหน้าที่อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าพี่ถ้า
อ๋อ เผลอเดิน
อ๋อเผลอเดิน
เออถ้าเดินแล้วพี่ยังซ้ำเดิมอยู่อย่างเงี้ยมันโอกาสความเสี่ยงเรื่องการเกิดการบาดเจ็บมันค่อนข้างสูงกว่า
แสดงว่าอันนี้ไม่จำเป็น
ใช่โดยเฉพาะ
ไม่จำ
แต่ถ้าเกิดมาทำได้มาเพิ่มน้ำหนักได้ถ้าเกิด
อืม
ที่พี่บอกว่าเดินสี่นาทีแล้ว
อ่า อ่าสลับ
แล้วก็
เปลี่ยนอย่างนี้สลับ
สลับ
สลับ
หนึ่งนาทีสี่นาทีใหม่เงี้ยได้
สลับ อ่า สลับใช่แต่
ได้
แสดงว่า
แต่ไม่ควรให้ต่อเนื่อง
อ๋อ
เราใช้หลักการแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ไม่จำเป็นนะ
ครับ
ไม่จำเป็น
อ่าไม่จำเป็นแล้วก็
ขอบ้างค่ะ โห
โอ้โห อ่า
นั่น
เราเราเดินอ่าเรา
เรียบร้อยอ่ะอกต่อ
เราเริ่มได้อย่างนี้แล้วนะคราวนี้เราก็มานะครับเราเดินนะครับผลักไปโอกไหมครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณอาทำ
ว้าว
ผลักนะครับเดินนะครับขาเดินนะครับ
อย่าให้คนข้างหน้ามาโดน
มือ มา ใช่นั่นละนั่นละ
ได้เลย
นะครับ เดิน อกนะมา
อันนี้ก็คือเป็น
ได้ได้อกส่วนไหนอะคะอาจารย์
นี่อกกลางอกรวม
ใช่ใช่
เหมือนเหมือน
โอ้โห
นะครับ
ลักษณะเราเราเราอยู่เข้าห้องเวทปุ๊บมีดัมเบลแต่ว่าเราทำมือแบบนั้น
ใช่ใช่แล้วก็ไล่อก
เออ
ถ้าอกล่างก็อย่างนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอกบน
แต่แต่แต่ในตัวที่ส่วนส่วนที่มาช่วยมากมันมันอาจจะเป็นในตัวของไหล่อาจจะมีการช่วยเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะครับอันนี้
เฮ้ยจริงมัน เออเออ คือ
อ๋อ
เราก็
เราเราต้องการความกระชับไม่ได้บอกว่าเอาขนาดใหญ่แต่ว่าเราเน้นอกล่างก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อ่ามีอีกอย่างอื่นอีกไหมครับ
อ่าอย่างอื่นอีกใช่ไหมแทนที่เราจะมาผลักพร้อมกันนะครับเราลองให้สลับนะสลับนะครับไล่สลับสลับมันก็จะเป็นอกแต่มันจะมีส่วนของแกนลำตัวเข้ามามากขึ้นไหม
อก อ๋อ
เราเดินไปผลักไปเดินไป นะได้ไหม
อย่ามายุ่งกับฉัน
เดินหน้า
<chuckles> อย่ามายุ่งกับฉัน
เป็นคนตลกนะเนี่ยคุณ
<chuckles>
อ่า
แล้วอย่างนี้เราต้องเกรงไหมครับเกรงให้ถูกไหม
ใช่แน่นอนเราออกแรงอ่ะเราเหมือนกับเราออกแรงผลัก
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องเกรงอยู่แล้วเราเรามัน
ดันไป นะเราออกแรงผลักไป
เออ
มันด้วยตัวท่าทางมันมันมัน
แค่นั้น ใช่
อัตโนมัติ
มันบังคับอยู่แล้ว
ปล่อยให้มันเป็น
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เป็นเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับ
อ๋อ
อ่า
ธรรมชาติผลักไป
เรียบร้อยนี่คืออก
นะครับอกก็ทวนหนึ่งใช่ไหมครับ
โอ้โฮ
อ่า
นะครับขาก็เดินอยู่เหมือนเดิมสองผลักไปพร้อมกันนะครับผลักไปพร้อมกันนะครับจะสูงจะต่ำอ่า นี่
<coughs>
เอาทีละข้าง ขวาซ้ายทีละข้างใช่ไหมครับขวาซ้ายทีละข้างนะ ใช่โอเค
เป็นยังไงบ้างครับ
เหงื่อแตกแล้วค่ะ ได้เหงื่อเลยค่ะ
เฮ้ยได้รู้สึกดีขึ้นไหม
รู้สึกดีขึ้น เหมือนเหมือนมันได้ไปหา
เฮ้ยเหงื่อจริงเหงื่อจริงนี่ออกมาแบบตาม
อ่า
จริงค่ะ <laughs>
จมูกตาม เออ
อ่าอ่า
เออ มัน
เหนื่อยกว่าเดิมไหมครับ
เหนื่อยกว่าเดิม
เหนื่อยกว่าเดิม
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่เหนื่อยเหมือนวิ่ง
ไม่เหนื่อยเหมือนวิ่ง หายใจทันใช
อ่าไม่หนักเหมือนวิ่ง
ใช่เพราะเรายังพูดโต้ตอบได้อยู่
่
อ่
ใช่ค่ะ
อ่า
ามันอยู่กลางๆอันนี้มันคือมันอยู่กลางๆ
<chuckles> ใช่ ๆ
heart rate ยังโอเคอยู่
ใช่
ใช่
ต่อไปเป็น
ค่ะ <laughs>
กล้ามเนื้อหัวไหล่
มาไล่เราก็มาไล่เอาอันแรกก่อนเราตอนแรกเราแกว่งแขนอยู่ใช่ไหมครับเราลองเหยียดขึ้นนะครับเหยียดขึ้นเราไหลเลยเหมือนเราชกมวยคว่ำอัดลง นะครับไป
อ่า
เข้าหาตัว
แล้วแต่ถ้าเกิดเราแต่ละคนออกแบบเองได้ไหมพี่ต้น
ได้จริงๆอ่ะคือได้
ถ้านี่คือหัวไหล่ใช่ไหมอย่างผมเนี่ยผมก็อย่างเงี้ย
ใช่ ยกขึ้นอ่าได้ใช่
ก็เก่งเงี้ย อันนี้ก็เก่งเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าเราอยากได้ก็เก่งมากขึ้นหน่อย
ครับออกไหล่ ใช่ อ่าได้อยู่ได้อยู่
อ่า
อ่านะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ไอ้นั่นก็ได้แล้วก็กางแขนเนี่ยเราก็เดินแล้วก็
นี่ก็รัดทะล่อ
อ๋อ
เนี่ยกางใช่ไหมแล้วก็กางแขน
ถ้าเกิดไหล่หลังเราไม่ต้องอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
ไอ้นั้นนั่นไงก็คุณออกแบบอะถ้าคุณจะออกแบบคุณ
เออเออยังไงอะเออ
เพราะมันก็ต้องออกแบบให้มันสอดคล้องกับการเดิน
อาจจะหน้าทิ่มนะคะ
อ๋อโอเคโอเค
หน่อย
ค่ะ
เออ
เมื่อ
แต่หน้า
ใช่ไหม
ผมตามพี่ก่อนแล้วกัน
เออเอาเราชกก่อนชกชก
ชกก่อนโอเค
ชกบีบอ่าชก อ่า ได้นะครับ โอเคคราวนี้เราก็มาไล่ลองเพิ่มให้มันซับซ้อนมากขึ้นอีกหน่อยนึง
ยังไงครับ
อือฮึ
นะครับแตะ ลงแตะ ลงนะครับเท้าก็เดินด้วย นะครับ โอเคเยี่ยมมาก หายใจด้วย หายใจเข้า หายใจออก อ่าเยี่ยมมาก
อาจารย์รู้สึก
ฮ่ามา
มันต้องมีสมาธิมากขึ้นนะคะเนี่ย
ใช่ มา
ใช้สมองมากขึ้นอย่างที่บอกว่า
นั่นแหละ <laughs>
ใช่
เวลาทำอะไรที่มันซับซ้อนมากขึ้นเราสมองเราจะพัฒนามากขึ้นนะ
มา
อ๋อ
ครับ
ครับ
โอเค
แข็งแรงมากขึ้นในเรื่องของการ
ครับ
สื่อประสาท
ใช่อ่าเยี่ยมมาก
อ่าต่อไป
อ่าไล่เหมือนกันนะครับไล่มาเราเดินโอ้โห
เฮ้ยเอ้ยเชิดอ่ะชอบอ่ะ
นะครับ
เหมือนอีกนิดนึงจะแปลงร่างแล้ว
นะครับมาด้านข้าง มาด้านข้างใช่ไหมไล่ด้านข้างมา
<laughs> อยากอยากเฮ้ยมันมันใช้สมองกัน
นะครับเท้าเดินเท้าไปข้างหนึ่งจริงๆถ้าเราสังเกตนะครับลักษณะของเท้ามันจะไปอีกทิศทางหนึ่งแขนขามันก็ไป
มันจะมาออกข้างเองอะ
ใช่ใช่นะครับอ้าวยังไง
เออ
เออ
มา
เฮ้ยตึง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 ไหล่ตึง
มา
ได้ค่ะ
ไหล่
ตึงตึงแท
ได้ได้ค่ะ
นี่สามท่าแล้ว
อ่า
ตึงไหล่ไหมครับ
ตึงค่ะได้เหงื่อด้วย
เฮ้ยเราก็สามารถจับเวลาได้อย่างที่บอก
ถ้าถึงจะมีกล้าม
ใช่ใช่
โอ้เฮ้ยมันมันโอเคนะมันกระชับนะมัน
อือฮึ อืม
ใช่ค่ะ
ตึงอ่ะ
แถมเรายังพูดคุยกันได้อยู่แสดงว่าความ
อ่าฮะ
เออ
หนักมันไม่ได้หนักเกินไป
ยังไม่อ๋อฮะอาจารย์คะแล้วถ้าเราเดินไปเนี่ย
ไม่หนักเกินไป ครับ
แกว่งแขนไป
แบบแกว่งแขนแบบนี้
อ่าก็ก็อ่าจริงๆก็ได้นะครับอ่าอย่างถ้าผมผมบอกผมเดินใช่ไหม
ได้ไหมคะ ค่ะ
ผมมาผมแกว่งแขนอ้าวผมมาสลับอ๋อว่ายน้ำใช่
อ๋
อ๋อก็ได้ใช่ไหม
ไหม
อ
เอออันนั้นอันนั้นคือตัวนี้มันก็ฝึกในเรื่องของการเคลื่อนที่แต่เพียงว่าเราจะไปโอ้โหไปควงมัน
ก็ได้ใช่ไหม
เออ
เป็นไอ้นั่นเลยไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องให้ให้เป็นไปตามจังหวะไม่กระชากไม่เหวี่ยงไม่กระชากไม่เหวี่ยง
อืม อ๋
อ๋อแสดงว่าทุกอย่างเท่าที่ดู
ไม่กระชากไม่เหวี่ยง
อ
คือทำให้เป็นธรรมชาติของมัน
ไม่กระชากไม่เหวี่ยง ไม่กระชากไม่เหวี่ยง
ค่ะ
คือเราจะเน้นเดินคือให้เป็นเป็นธรรมชาติของการเดิน
ไม่กระชากไม่เหวี่ยง อ่าไม่กระชากไม่เหวี่ยงอ่าไปด้านหน้า
เว้ย
ถอยหลัง
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ทำได้ไงอะ
ดู
อะไรครับ
เอาใหม่ไป
เอามา
สาว
โอ้
เอ้ยอาจารย์
พอ
เออว่ะ
ครับ
ต่อไปครับเป็นกล้ามเนื้อหลังครับ
ครับ อ่าหลังนะครับปกติเวลาที่เราเดินใช่ไหมเราจะแกว่งแขนอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เน้นที่หลังอยู่แล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราดึงเนี่ย
ครับ
คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดึงไปข้างหน้ามันจะดึงไปข้างหลัง
ปกตินะคุณผู้ชมครับก็คือว่าถ้าศอกผ่านลำตัว
อืม ดึงไปข้างหลัง
หลังหดอยู่แล้ว
อืม
มันหดมันรู้สึกลองเอาแค่ธรรมดาก็ได้รู้สึกไหม
อืม
อ่ะ
รู้สึก
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาช้าๆช้าๆค่อยๆค่อยๆผ่านลำตัวเนี่ยปุ๊บรู้สึกไหมครับว่าหลังทำงานอ่า
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แค่นี้หลังทำงานอยู่แล้ว
ครับ
คือแง่ว่าเราเดินปกติที่เรางอพี่ต้นบอกงอแค่นี้
ใช่ ใช่
มันได้หลังอยู่แล้ว
ใช่ดึงแล้วก็โดยธรรมชาติอะเรามักไม่เหยียบไปข้างหน้าอยู่แล้วเราพยายามเน้นดึงไปข้างหลังเพื่อเพื่อที่ดึงเพื่อให้ตัวมันไปข้างหน้าใช่
อ๋อ
อ่า
ไหมดึงเพื่อให้ตัวมันส่งไปข้างหน้าส่ง
อ๋อ
อ่า
ไปข้างหน้าประคองให้ส่งไปข้างหน้าซึ่งไอเนี้ยหลังมันเน้นอยู่แล้วเพราะงั้นเราก็ต้องพยายามพยายามเน้นเหมือนกับพยายามดึงแขนดึงศอกไปข้างหลังให้มากแกว่งดึงให้มากนะ
โฟกัสสมาธิเราควรจะอยู่ตรงไหนครับ
ดึง ใช่ ถ้าโดยหลักก็คือมันต้องอยู่เอ่ออยู่ที่ตัวไหล่ให้ดึงศอกผ่าน ไปข้างหลัง
อื
ดึงศอกผ่านไปข้างหลังเพราะเพราะจุดหมุนมันคือที่ไหล่ไง
ม
อ่า
เดี๋ยวลองดูอ่ะเดี๋ยวให้
ลองไล่ดึง
อ่ะ
ไล่ดึง
ลองทำดูครับ
แกว่งดึง แกว่งดึง
ดึงครับสมาธิอยู่ที่ไหล่ดึงผ่านหลัง
ดึง นะดึงเอาเราเดินเราเดิน
อ่า
ดึง ดึงพยายามดึงให้สองข้างให้เท่ากันเลยนะไม่ใช่ถนัดขวาก็ดึงโอ้โหเน้นขวาขวาซ้ายขวา
อ่าฮะ
ไป
ขับไม่ตรงเลยทั้งนั้นนะ
มันก็ไป
ก็ไปเลี้ยว
งั้นเราก็ต้อง
เบี้ยวสิ
ขวาซ้ายขวาซ้ายไม่คิดว่าวิ่งทางโค้งไงว่าดึงขวาใหญ่เลยดึงขวา เดินทางโค้ง
แหมเป็นนักกีฬาอยู่รู้วิ่งไม่ได้นะ เออเออเออ
อ่าใช่ไหมแล้วก็ใช้
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อยไหม
ดึง
เมื่อยค่ะ
เออ
เริ่ม
เริ่มได้หลังแล้ว
ใช่ได้
ใช่
นะอ่ะต่อไปครับ
หลังนะ
อ่าต่อไปเราก็คือถ้าเราจำได้ฮะเราก็ใช้นะเราเดินฮะ
เฮ้ย
ดึงแขนลงฮะดึงดึงลง
เออจริงจริงจริง
ดึงลงฮะดึงลงทุกครั้งดึงพยายามบีบสะบักบีบศอกดึงเข้าหาตัวดึง
บีบสะบัก
ดึง ดึงฮะย่ำเดิน ดึง
เกร็งด้วยสมาธิอยู่ที่หลังด้วย
ดึง ดึงใช่ดึง ดึงลงมากๆบีบลงมากๆใช่ไล่สลับ
แบบนี้เหมือนกันหนึ่งนาทีเหมือนกันอ่า
อ๋อ
ได้หลัง
แถมเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากกว่าเดิมอีกต่างหากใช่ไหมหายใจแรงขึ้น
อ่าต่อไป
อ่าต่อไปในเรื่องของตัวหลังอีกเราแทนที่เราจะดึงแกว่งดึงลงเราพร้อมกันเลยนะครับเดินดึงดึง
บางคนสับสนไม่เหมือนอกหรือเปล่า
ดึง
ค่ะ
ไม่ใช่นะครับ
ดึงไม่ใช่นี่เรา
ทำงานต่างกันนะ
อ่านี่เราพยายามเน้นให้สะบักเข้ามาชิดกันสะบักชิด
อ๋อ
อยู่ที่ศอกนะครับสมาธิอยู่ที่ศอก
สะบักชิด สะบักชิด ดึงศอกบีบสะบักดึงศอก
บีบศอกไป
โอ
บีบสะบัก
แต่ถ้า
้
ดึงศอกบีบสะบัก
เกิดเล่นอกเราพยายามบีบ
บีบเข้าหากัน
บีบอกใช้อกอ่านี่
อ๋อแต่
นี่คือ
บีบศอก
ได้ศอก
สะบัก ศอกดึง
ต่างกันไหมครับ
ต่างกันค่ะ
สะบักศอกดึง
อ่า
สะบักศอกดึง
อ่าฮะ
สะบักศอกดึงอ่าฮะใช่นั่นละ
อ๋อ
นั่นละใช่อือ
รู้สึกมันยืดเส้นด้วยพี่
เหนื่อยค่ะ
อ่ามันยืดส่วนของอก
เออ
ค่ะ
อือฮึนะ อ่านั่นละ
เราก็สามารถกางมือได้ถ้าเรา
กลางออกมันก็จะกว้างขึ้น ออกแรงมากขึ้นนะครับ
โอ้โหตึงแล้วนะ
จริงๆเราถ้าถ้าเราเดินเราก็ใช้ประมาณแค่งอก็โอเคละนะครับ
อย่างนี้
อ่า
โอ้
ใช่ไหม
เฮ้ยพี่ต้นเหนื่อยนะ
เหนื่อยที่เพราะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยจริงค่ะ
เพราะเพราะอย่างว่าคืออ่าปกติเวลาที่เราเดินเราไปให้ความสำคัญแค่ช่วงล่างไงช่วงบนเราก็ด้วยความที่เรากลัวเหนื่อยแล้วก็พยายามประคับประคองไม่ให้มันเหนื่อย
เออ
เริ่มจะพูดไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าถามว่าใช่แต่ถ้าถามว่าถ้าเราต้องการให้มันได้ทั้งส่วนบนและส่วนล่างบางทีมันก็ต้องต้องรวมกันทั้งสองอย่างข้างบนก็ต้อง
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะเริ่มเหนื่อยแล้วอาจารย์เริ่มพูดไม่ทันแล้ว
ใช้ด้วยนะครับ ครับ ฮะ
แล้วอย่างนี้ระบบหายใจเราเราควรหายใจยังไงอะคะเวลาเดิน
โอเค ประเด็นแรกผมผมต้องพูดงี้ก่อนว่าเราคงต้องอยู่ที่ความเหนื่อยความหนักของของการออกกำลังกายของเราหรือว่าในสภาพร่างกายของเราถ้าอย่างบางคนเนี้ยเขาเดินแล้วเขายังมีความรู้สึกว่าเขาสบายอยู่
ค่ะ
ซึ่งแค่จมูกอย่างเดียวมันก็โอเคแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันเริ่มหนักแล้วบางทีเราอาจต้องใช้
อืม
ใช้ปากช่วย
เรื่องของปากเข้ามาช่วยและสิ่งแรกก็คือเรื่องของการหายใจออกเราอาจจะใช้เป่าช่วย เพื่อหายใจเข้าได้ลึกขึ้นเป่าช่วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยโดยหลักและธรรมชาติเนี่ยคือให้จมูกนะเพราะตัวตัวปากมันจะไม่มีตัวกรองอะไรต่างๆเพราะงั้นถ้าเกิดเราหายใจเข้าไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดอากาศที่ไม่ดีหรืออะไรต่างๆมันอาจจะเรื่องของการระคายเคืองนะครับเพราะงั้นหายใจออกมันจะโอเคกว่านะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ส่วนในเรื่องของจังหวะการหายใจ
เหมือนเป่าปาก
จริงๆมันมันคล้ายกับการวิ่งเลยนะครับการเดินก็เหมือนกันเราลองย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับลองสี่จังหวะหายใจเข้าสี่จังหวะหายใจออกนะครับ
ค่ะ
หายใจเข้าลึกๆนะหายใจเข้า หายใจออกใช่ไหมครับ หายใจเข้าสี่ครั้งหายใจออก หายใจเข้า หายใจออกสี่เก้าหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า
เราควรกั้นหายใจไหมครับ
ค่ะ
อ่าไม่ควรโดยโดย
ห้ามเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าโดยปกติถ้าออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราไปเผลอกั้นหายใจปุ๊บมันจะทำให้เรายิ่งเหนื่อยมากขึ้นกล้ามเนื้อมีการเกร็งมากขึ้น
เออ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 
นะเพราะงั้นตรงนี้เราก็คือหายใจเข้าปกตินะครับแต่ในทางกลับกันเราบอกสี่จังหวะแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ทันใช่ไหมเราก็อาจจะลดมาสามจังหวะหนึ่งสองหายใจเข้าสามจังหวะหายใจออก
ใช่
ถ้าย้อนกลับไปเราหายใจปกติได้ไหมครับเพราะปกติแล้วถ้าเกิดเราไม่ต้องสนใจเรื่องการหายใจไม่งั้นยิ่งมานั่งสนใจ
ได้
ค่ะ
สำหรับผมนะยิ่งมานั่งสนใจยิ่ง
เพราะว่าอ่า
ค่ะ
งงอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเดินปกติ
ใช่ใช่ อ่า
แต่นี่
ถ้าเหนื่อยเราจะหายใจทางปากเอง
อืม ใช่
ร่างกายเราจะปรับเอง
อ๋อ
ใช่ประเด็นของบ๊วยนั่นนั่นคือในแง่ของกรณีของคนที่ใหม่ๆเพราะบางทีมันมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะมากเลยเฮ้ยแขนก็
อ๋อ
ครับ
ต้องไงนี่ขาก็ต้องมาแน่นปุ๊บมันจะทำให้เขามีความรู้สึกว่า
ใช่
อ่าฮะ
โอ้โหมันยุ่งยากมากเลยแต่ถ้าเกิดเราออกกำลังกายพอผ่านไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ
ใช่ ค่ะ
จริงๆแล้วการหายใจเนี่ยมันจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพเรื่องของการออกกำลังกายมันดีขึ้น
เอาออกซิเจน
อ๋อ
เราก็อาจจะค่อยๆมา
ไปใช้อ่าฮะ
ออกซิเจน
คุมใช่เราค่อยๆเอามาใช้แต่โดยธรรมชาติร่างกายเราอ่ะคือถ้าเราเหนื่อยการหายใจมันจะเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้วมันเหนื่อยปุ๊บไม่มีใครที่ไปเผลอกั้นหายใจมันก็ต้องเฮ้ยฉันต้องพยายามรีบจะหายใจให้มากขึ้นฮะเพราะงั้นตรงนี้มันก็มันก็เป็นไปตามตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
พี่ต้นครับ
ครับ
เพื่อความสบายใจของคุณผู้ชมคนบางคนเราเราเราเข้าใจนะบางคนแบบเฮ้ยเดินแล้วมันจะดีเหรอ
อ่าฮะ อืม
เราพูดอธิบายเป็นเรื่องของแคลอรี่ได้ไหมครับ
ใช่ ๆ
อ่าน่าจะเห็นภาพชัดขึ้น
บางคนชอบเรื่องของแคลอรี่อยู่
อา
โอเค
ใช่ ๆ
นะครับก็ก็ง่ายๆถ้าการเดินเนี่ยเนื่องจากว่าแต่ละคนอาจจะเดินด้วยด้วยความเร็วที่แตกต่างกันนะครับเอาเราเราเฉลี่ยง่ายๆว่าถ้าเกิดคนที่โดยพื้นฐานเลยนะเดินอยู่ประมาณห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับถ้ายี่สิบนาทีจะใช้ประมาณร้อยแคลอรี่นะครับหนึ่งร้อยแคลอรี่
การเดินแบบนี้ใช้กี่แคลครับ อืม
อืม
หรือถ้าเรามองเปรียบเทียบอีกอันก็คือภายในยี่สิบนาทีเขาเดินได้ประมาณ สองพันสองร้อยเก้า นะครับก็จะใช้อยู่ประมาณร้อยแคลอรี่
ร้อยแคล
อ้อ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดมาเพิ่ม upper แบบนี้
อ่ามันก็จะมากขึ้นกว่าร้อยแคล
ใช่
มันจะเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ครับ
นะครับ อ่ามันก็จะเพิ่มมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับซึ่งมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับขึ้นอยู่กับไอตัวการการฝึกความหนักของของเรื่องของ
อ๋อ ค่ะ
เยอะนะจากร้อยหนึ่งเพิ่มเป็นร้อยห้าสิบ
ส่วนบน ใช่
สิบ
ถึงร้อยเจ็ดสิบคิดดูยี่สิบนาทีถ้าเรา
เพราะเพราะเพราะอย่างที่บอกว่าใช่
สี่สิบนาที
มันก็จะเพิ่มขึ้นไป
จากสองร้อยก็เป็นสามร้อย
ใช่ใช่ครับ
สี่สิบห้านาที
อ๋อ
เพิ่มไปอีกอ่ะ
เพิ่มไปอีก
เพิ่มขึ้นอีก
เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากมาทดลองออกกำลังกายกับเราในการเดินที่พัฒนาขึ้นครับ
เริ่มเหนื่อยค่ะ <laughs> รู้สึกหนักขึ้นนะคะ
เอ้ย
เหนื่อยขึ้น
อ๋อ
นะคะ รู้สึกว่าโอเค เราจะได้เอาไปใช้ อย่างน้อยได้ลดปีกข้างหลัง
อ๋อ
ใช่ไหม อาจจะได้มีไหล่มากขึ้น มีกล้ามอีก อย่างเงี้ย มีการเพิ่มเติมตรงนี้
อ๋อ แสดงว่ามีความสุขสรุปโดยรวมคือมีความสุข
มีความสุขค่ะ
อ่าฮะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่บอกรายการของเราครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนั่นคือความตั้งใจของเราครับเราอยากให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการออกกำลังกายแล้วมีความสุขที่จะย้อนไปดูเราใน
สวัสดีค่ะ
YouTube
อืม
มีความสุขที่จะเจอเราทุกสัปดาห์
ครับ
ติดตามเราได้ทุกสัปดาห์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสำหรับรายการ Healthy Friday สวัสดีครับ